เอ้ยกี่นัดครับ เฮ้ย เออ อะไรอ่ะเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ยิงไปแล้วมันตีร่างกายกลับขึ้นไปแบบนั้นเหมือนเดิม
โอ้ my gosh เอ้ย โอ้
เฮ้ย
อุ้ย
แรง
บานลาวบานลาวเลยโอ้โห ถึงจะผ่านสงกรานต์ไปแล้วแต่วันไหลยังมีนะจ๊ะแต่ก็ไม่เล่นเหมือนเดิม <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปืนฉีดน้ำอ่าซูเปอร์อะไรวะเนี่ยซูเปอร์ไรเหรอซูเปอร์โรเออช่างมันละกันมันจะแรงขนาดไหนมาเดี๋ยวมาดูกันเลยโอเคก่อนที่เราจะไปเล่นเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน มาดูวิธีการเติมเดินขึ้นนะจ๊ะ โอ้ระวังปลาด้วยนะ <laughs> ดูดปลา มันเต็มแล้วไหนลองดิ วู้ วู้
รดน้ำให้หน่อย
วู้ ปลาปลาตุย
นี่นี่รดน้ำอันนี้ให้หน่อย
มารดน้ำ รดน้ำต้นไม้แบบดิจิตอล พอเธอสงสารป่ะ ลังนกลังนกเออ มามา รดน้ำแบบดิจิตอล น้ำหมดแล้ววะ <laughs> แต่เติมน้ำแป๊บ โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูความไกลกันนะว่ามันจะยิงไกลขนาดไหนนะครับทุกคนมาเดี๋ยวมาดูกัน
ไหนอะ
โอ้ไกลอยู่นะ ดูดิ โอ้ ไกลเลยลองเดินไป เห็นป่ะในในกล้องเห็นไหม
เห็น ซูมไปก็เห็นโอ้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 
เฮ้ย
โดนกล้อง
โดนป่ะ
โดน
ถึงป่ะน่ะถึงป่ะ
ถึง
ว้าวไกลอยู่นะ โอเคครับทุกคนแล้วในวันนี้เนี่ยเราจะมาลองทดสอบยิงเป้าดูนะครับทุกคนว่ามันจะยิงโดนหรือเปล่านะครับแล้วมันมันจะแรงขนาดไหนนะครับผมปะเดี๋ยวไปลองกันโอเคทุกคนนี่คือเป้าของเรานี่จะมีอยู่สองเป้านะฮะนี่ <laughs> ยิงโดนไหมอันนั้นนะ โอเคมาเดี๋ยวมาลองยิงขวดกันก่อนนะครับว่ามันจะระยะเนี้ยเนี่ยมันจะล้มหรือเปล่านะมา ก็ อุ้ยอุ้ยเขเข อุ้ย เฮ้ยโดนนะ อ่า โหลมว่ะลมว่ะ
ลมหรือเปล่า
ฮะเอาเอาข้าง โอ้ปืนค้าง
แรงเกินนี่
แรงเกินโอ้แรงอยู่นะเอาลองดูใกล้ๆ โอ้น้ำหมด
น้ำหมด
เดี๋ยวไปเติมแป๊บ Fire with the horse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  อ๋อ ลองเอา โอ้
อุ้ย
โหแรง ดูแรง เอาเรื่องเลยอันนี้ระยะใกล้ๆ เอาเอาไม่ค้างค้าง ปืนข้างปืนข้าง ปืนค้างเลยวะแรงจนค้างเลยอะระยะอันนี้ไกลขึ้นมานิดนึงอ่ะลองดิ เฮ้ย เฮ้ยมันค้างอะ อะไรวะ ดูดิ โอ้
เอ้ย
ปืนค้าง เอ้ย you stop โอ้โอ้ไม่ไม่ เฮ้ยอะไรสิงเปล่า เฮ้ย แปลกๆเฮ้ย มันเป็นงี้วะ ดูดิเอาค้างอีกแล้ว อันนี้ไม่ได้จับอ่ะดู ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
น้ำหมดเลย
เอาดูดิเอา เอาไม่ได้จับ
ระบบอัตโนมัติ
ระบบอัตโนมัติหรือเปล่า เนี่ยหายแล้ว อะไรวะ อ๋อ เฮ้ย หยุดหยุด
ระบบสัมผัสเหรอ
ระบบสัมผัส เอาหายแล้ว เคาะหายเลยเดี๋ยวไฟมาเดอร์ห่อเดี๋ยวไปเติมกระสุนครับ อันนี้น่าจะไม่ค้างแล้ว
ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวลองดิ เรียกเผาหัว ได้
เออ ห้ามกดค้างหรือเปล่า
เห็นไหม ไม่เออน่าจะห้าม เสียงโคตรแสบดาก เสียงแบบเสียเลยมาฟังใกล้ๆ
เขาโกงมันเราอะ
ว้าวดูดูยิงดากยิงดาก กระจุย นี่แล้ววันนี้เนี่ยผมไม่ได้มีแค่เป้านั้น ผมมีเป้าดีด้วยโอ้โหมาดูกันว่าความแม่นของผมเนี่ยมันจะแม่นขนาดไหน มา นี่อ่ะตากล้อง ดูมันเล็กขนาดไหน
เล็กมาก
มา เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นจังไหนแล้วมันจะโดนหรือเปล่านะทุกคน อ่ะเอาระยะนี้นะ มายืนแล้วกัน สามสองหนึ่ง โอ้ โอ้ <laughs> เดี๋ยว เมื่อกี้มันสองลูกว่ะใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขอเอาใหม่นะแต่ว่าเดี๋ยวจะขยับออกมานิดนึง โอ้ไกลอยู่นะ ดูครับ
ไกล
สามสองหนึ่ง
อืม
หลอกแดกไปโดน โอ้ โอ้ เกิดจะโดนนะตะกล้องลองไหม
ฮะ
มาลองมา ความแม่นขนาดไหนอ่ะ
ไม่แม่นอะ
เอาไม่แม่นนะ อ่าโดนแล้วเหรอเมื่อกี้กล้องไม่โฟกัส <laughs> เอ้ยกี่นัดครับ
เฮ้ย
เฮ้ย เออ อะไรอ่ะเมื่อกี้ทำอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ยิงไปแล้วมันตีร่างกายกลับขึ้นไปแบบนั้นเหมือนเดิม
โอ้ my gosh เวอร์ทำได้ไงครับเนี่ยเอาลองทำใหม่ดิ
ทำไม่ได้หรอก
เอาลองดิ โอ้ยิงด้านล่างหรือเปล่า
ไม่เมื่อกี้ยิงขอบข้างบน
เนาะ
มันก็เลยพลิกด้านกลับขึ้นไป
เอาลองใหม่ดิ
เนี่ยเห็นไหมมันไม่ได้แล้ว
บรา ไหนมาลองดู ไม่ได้วะ
อิจฉาเนาะทำไม่ได้เนาะ
ได้ยังไงวะ ฟุกฟุกฟุก เนี่ยมันต้องแบบสลับแบบเนี้ย
ไม่เมื่อกี้มันไปยังเนี่ยมันไปยังเนี่ยปึ๊บมาอย่างงี้แล้วก็ปึ๊บมาอย่างเงี้ย
ได้ไงวะ อ่ะไม่ต้องเฉียดหัวใช่ไหม
น่าจะ
เอ้ยนั่นไง
เนี่ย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 แบบเมื่อกี้เมื่อกี้แล้วมันสิต่างเองอะ
เอ้ยนี่เล่นแบบ พี่เลนอ่ะ งอ
เฮ้ยไกลอยู่
เฮ้ยได้อยู่เนาะ โอเคเดี๋ยวขอไปเติมน้ำแล้วก็เดี๋ยวจะมาลองยิงเป้ากระดาษนะครับทุกคนว่ามันจะทะลุหรือเปล่านะครับทุกคนไปเดี๋ยวไปลอง
ทำอะไร
ใส่หมวกแป๊บมา พร้อมแล้วมา เหมือนไอตัวนั้น Among Us นะ
ฮะ
Among Us
ตัวอะไร
ชอบตาชอบ มาครับมาเดี๋ยวมาลองดูกัน
เดี๋ยวอยู่ใกล้ๆเป้าเลยละกัน
พร้อม
พร้อม
อุ้ย
อุ๊ย
โดนปะ
โดนโดนตรงนี้ขอบขอบ
มาหน้าสอง อุ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
โดนอยู่นะ
โดนโดนโดน
เอาลองใกล้ๆมาดูกันว่ามันจะมันขนาดไหนไป Let's go โอ้
เฮ้ย
เฮ้ย อู้มันเป็นรูโบเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ
ไปแล้ว
อุ้ยมันเป็นกลมๆแบบตามขีดอันนี้เลย
ใช่
คิดว่าจะต้องยิงหลายลูกกว่านี้อ่ะดูดู ยา เ กระจายกระจาย ว้า นี่มันก็หายค้างเลยนะ เคาะปุ๊บหายเลยแบบเคาะ
ระบบสัมผัส
ระบบสัมผัส อุ้ย
แรง
บานลาวบานลาวเลยโอ้โห
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่ละ ก็สรุปก็แรงนะทุกคนโคตรแรงเลยนี่ไปจัดกันได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างแล้วกันทุกคนนะก็คือเป็น TikTok Shop นั่นเองไปไปชิมกันได้ครับผมถ้าคลิปนี้ไปละ See you again next time Goodbye
อุ๊ย
ไปเถอะ